ชิงดีชิงเด่นกัน ในสมัยพุทธกาลเองแม้กระทั่งสมัยพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าเองก็ยังมี กรรมเก่าที่มาตัดรอนมาเบียดเบียน ทำให้หิน กระเด็นไปโดน หัวแม่เท้าแบบว่าให้เลือดห่อเนี่ยครับเลือดห่อ ทำ เพราะว่ามันมีเศษกรรมเก่า เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเรื่องมนุษย์เราเนี่ยก็จะมีแต่เรื่องกรรมเรื่องเวรเรื่องคำกรรมดีคำไม่ดี ทำกรรมไม่ดีไว้ เรา ใช้กรรมไม่ดีแต่ว่าเรามีเศษดีมากกว่าเราก็มาเกิดเป็นมนุษย์เกิดในภพภูมิที่ดีแต่กรรมเก่าก็ยังตามมาให้ผลอยู่ เพราะฉะนั้นไอ้กรรมใหม่เราที่สร้างในภพภูมินี้ดิ ถ้าสร้างเหมือนกับองคุลิมานที่บอกว่าองคุลิมานนี่ฆ่าคนไปเก้าร้อยเก้าสิบเก้าคน แต่องคุลิมานก็สำเร็จพระอรหันต์ เพราะว่ากรรมแต่ปางก่อน มีกรรมดีอยู่มากเพียงแต่มันหลงผิด ไอ้ที่หลงผิดไปฆ่าคนเก้าร้อยเก้าสิบเก้าคนนี่ ไม่ได้ตั้งใจฆ่านะ อาจารย์ โดนคนยุแยง บอกว่าองคุลิมานี่ จะเก่งเกินอาจารย์หรือยังไงมีคนอิจฉา ก็ ให้กลอุบาย ให้คนอื่นฆ่าจริงๆจะให้คนอื่นฆ่า องคุลิมาลล่ะอหิงสกะนี่แต่ว่า องคุลิมานก็บอกว่าทางอาจารย์บอกองคุลิมานว่าถ้าเจ้าฆ่าคนได้หนึ่งพันคนแล้ว ข้าก็จะสอนวิชาอันวิเศษ